ขาดเลยได้ไปต่อกันนั้นได้นั้นถ้าไม่รู้เอาอะไรเอา พูดไปได้เลยไม่เป็นไรหรอก ไปตัดคลิปต่อ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นหลักฐาน นะครับจากกรมแผ่นดิน แผนที่ทหารนะครับท่านผู้ชม ว่าเป็นหมุดโฉนดที่ดินหมุดหลักฐานนะครับ เรียกว่าสะดือ นะครับสะดือประเทศนะครับ นะครับ จุด ตรงมาเลยนะครับตรงมามุมโลกเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นสะดือประเทศไทย ที่ภูเขาทองนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับแม่วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา สูงเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับภูมิทัศน์นะครับทิวทัศน์ นะครับบนภูเขาทองนะครับ ที่กรุงเทพ นะครับสุดยอดนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติมา ท่องเที่ยวกันนะครับมาเก็บ โฟโต้นะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่ามาถึงเมืองไทยแล้ว นะครับพระราม 8นะครับทิวทัศน์บน ภูเขาทองนะครับ ก็มาโซฟี่กันแล้วก็มาทำบุญนะครับก็มีกราบ นะครับบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับอยู่ด้านบนนะครับนี่แหละครับสูงสุดเลยนะครับ นะครับเราก็นำท่านผู้ชมมา ชมสถานที่ นะครับวัดสะเกษนะครับ วัดสะเกษก็ทั่วแล้วทั้งทำพิธีนะครับ ทำพิธี อะไรต่างๆนะครับ อากาศดีนะครับ ถึงแดดจะส่งก็ยัง นะครับก็มีชาวต่างชาตินะครับ ขึ้นมาชมความสวยงามของ ภูเขาทอง นะครับ ครับแล้วก็พาท่านผู้ชมมาชม รอบบริเวณนะครับ ก็หลังจาก ทาง พระมหาธนเดชนะครับธรรมปัญโยนะครับ ได้เล่าประวัตินะครับความเป็นมาของวัดสระเกศและก็ภูเขาทองแล้วก็ความเป็นมาอย่างไง นะครับทางพระเดชพระคุณพระ มหาธนเดชนะครับธรรม ปัญโยนะครับ ครับก็ท่านผู้ชมนะครับชม ติดตามชมที่ติดตามข่าวที่ทีวีนิวนะครับขลังขลัง.com นะครับทางทีเพชรโปรดักชั่น นะครับ ก็จะได้รู้ประวัติความเป็นมานะครับทางท่าน พระมหาธนเดชนะครับธรรมปัญโยนะครับก็ได้เล่า ประวัตินะครับความเป็นมานะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับรอบบริเวณวัดแล้วก็ภูเขาทองนะครับ